ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลิเวอร์พูลไทย เก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารของหงแดงลิเวอร์พูลของเราเช่นเคย มาแต่ไสอีกพี่น้อง <laughs> มีกระแสข่าวนะครับ เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลควรเร่งยืมตัวแฟรงกี้เดยองนะครับพ่อค้าแข้งของบาร์เซโลนาเพื่อเข้ามาแก้วิกฤตปัญหาขาดแคลนมิดฟิลด์ของทีมในตอนนี้ สโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับกำลังตกเป็นข่าวว่าพวกเขากำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์เข้าสู่ทีมแบบด่วนจีหลังจากที่ผ่านมานั้นแสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งแดงแจ๋แล้วว่าแดนกลางของลิเวอร์พูลกำลังประสบปัญหาอย่างหนักและไม่สามารถขึ้นเกมแข่งกับทีมคู่ต่อสู้ทีมอื่นๆได้เลยในปัจจุบันและลิเวอร์พูลก็จำเป็นจะต้องแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ให้จบสิ้นโดยเร็วที่สุดก่อนที่ตลาดซื้อขายหน้าร้อนจะปิดตัวลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ โดยบรรดากูรูเกจิอาจารย์นักวิเคราะห์หลายๆฝ่ายเชื่อว่าหงแดงลิเวอร์พูลกำลังเฝ้ารอการเสริมทัพครั้งใหญ่ในฤดูกาลหน้าที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงมาอย่างยาวนานกับกรณีของจูดเบลลิงแฮมยอดนักเตะทีมชาติอังกฤษของเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ในความเป็นจริงแล้วลิเวอร์พูลอาจจะรอได้ไม่นานขนาดนั้นเพราะตอนนี้ทัพเดอะเรดกำลังประสบปัญหาด้านผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางอย่างหนักหนาสาหัสเลยทีเดียวซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงกับฟอร์มในปัจจุบันของทีมลิเวอร์พูลของเรา และหากจะรอจนถึงช่วงตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสาม คาดว่าไม่ส่งผลดีต่อทีมอย่างแน่นอนเพราะในขณะนี้อาการบาดเจ็บซ้ำของนาบี้เกตาก่อนหน้านี้ไม่กี่วันน่าจะจุดชนวนให้ลิเวอร์พูลต้องกลับเข้าตลาดซื้อขายโดยด่วนเพื่อคว้าตัวนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมเพิ่มเติมเพื่อแก้ปัญหาอย่างปัจจุบันทันด่วนนะครับ โดยล่าสุดได้มีความคิดเห็นจากนักข่าวชื่อดังอย่างเจอราร์ดโรเมโรได้ออกมาให้คำแนะนำหงแดงลิเวอร์พูลว่าควรหันกลับไปให้ความจริงจังในตัวของแฟรงกี้เดยองโดยด่วนเพราะยอดกองกลางชาวดัตช์รายนี้สามารถเข้ามาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญในตำแหน่งมิดฟิลด์แดนกลางและสร้างความแข็งแกร่งให้กับลิเวอร์พูลได้ในทันท่วงทีแม้ทางบาร์เซโลนาจะวางค่าตัวของแฟรงกี้เดยองเอาไว้ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์แต่ก็เชื่อว่าถ้าหากลิเวอร์พูลติดต่อไปที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเพื่อขอยืมนักเตะรายนี้มาร่วมทัพแล้วล่ะก็มีเหรอที่ทีมบาร์ซ่าจะไม่ยอมปล่อยตัวออกจากทีมเพราะเป็นที่รู้กันดีว่าบาร์เซโลนาไม่ต้องการเห็นเดยองอยู่ค้าแข่งกับทีมอีกต่อไปแล้วนั่นเอง ทางด้านของฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กนะครับก็ออกมาให้ข้อมูลในเรื่องนี้เช่นกันว่าผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะได้ตัวของแฟรงกี้เดยองเข้าสู่ทีมอย่างแน่นอนถ้าหากพวกเขายื่นข้อเสนอยืมตัวไปที่บาร์เซโลนาและมีออปชั่นซื้อขาดในภายหลังและไม่แน่ว่าบาร์เซโลนาอาจจะยอมออกค่าเหนื่อยกันคนละครึ่งกับหงแดงลิเวอร์พูลซึ่งก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน และยิ่งในปัจจุบันบาร์เซโลนาต้องการเงินจำนวน สิบเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อลงทะเบียนจูสโคนเดโดยด่วนแล้วล่ะก็ การตัดภาระค่าใช้จ่ายของทางแฟรงกี้เดยองออกไป จะทำให้เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาสามารถลงทะเบียนนักเตะใหม่ได้สำเร็จนั่นเอง และการที่โค้ชทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งเสริมทัพด้วยการคว้าตัวคาเซมิโร่ที่เล่นในตำแหน่งใกล้เคียงกับแฟรงกี้เดยอง นั่นอาจจะเป็นไปได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไม่สนใจนักเตะรายนี้อีกต่อไปแล้ว และนี่ก็เป็นโอกาสทองของทางลิเวอร์พูลถ้าหากเจอเก้นคล็อปเห็นประโยชน์ในตัวของแฟรงกี้เดยอง มาดูข่าวต่อไปนะครับ กลางเดี้ยงไปสี่ลิเวอร์พูลเล็งมิดฟิลด์ทีมดังยุโรปหลังเห็นวิกฤตจากแดงเดือด ลิเวอร์พูลของเรานะครับที่ยังไม่ชนะใครในเวทีพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เล็งคว้ามิดฟิลด์ทีมดังยุโรปมากู้วิกฤตหลังเห็นปัญหาจากเกมแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ที เอ็น ที Sport สื่อโทรทัศน์ของอาร์เจนตินารายงานว่าลิเวอร์พูลสนใจคว้าเลอันโด ปาเรเดสนะครับกองกลางจากปารีสแซงต์แชร์แมงทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสมาเสริมทัพเพื่อแก้ปัญหามิดฟิลด์ที่บาดเจ็บพร้อมกันหลายราย จนทำให้ยังไม่ชนะใครเลยในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม หลังจากเปิดฉากมาแล้ว สาม เกม เวลานี้นะครับหงแดงลิเวอร์พูลของเรามีกองกลางเดี้ยงรวมกันถึง สี่ ราย คืออเล็ก อ็อกเล็กแชมเบอร์เรน เคอร์ติส โจน ดิเอโก อาคันทาร่า และนาบี้ เกอิตาซึ่งเป็นรายล่าสุดนะครับที่เพิ่งเจ็บซ้ำทั้งที่เพิ่งหายป่วยกลับมาจนไม่มีชื่อในเกมแดงเดือดพรีเมียร์ลีกซึ่งบุกไปแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสอง เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้เวลานี้หล่นไปอยู่อันดับที่ สิบหก มีเพียง สอง คะแนน โดย สอง เกมแรกก็เสมอกับฟูแล่มและเจ๊ากับคริสตัลพาเลซ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ก่อนหน้านี้นะครับเจอร์เกนคล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลเคยย้ำว่าจะไม่เสริมทัพเพิ่มเติมเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพียงเพราะว่ามีนักเตะบาดเจ็บหลังได้ผู้เล่นเข้ามาใหม่ สาม รายในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ คือดาร์วิน นูนเยส ฟาบิโอ คาวาโย และคาวิน แรมซี่ แต่สถานการณ์ล่าสุดอาจบีบให้หงแดงต้องเปลี่ยนแผนก็ได้ก่อนปิดตลาดในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ สำหรับเลอันโด ปาเรเดสนะครับวัย ยี่สิบแปด ปี ต้องเสียตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวจริงของเปแอสเชในฤดูกาลนี้ หลังการเข้ามาของคริสตอฟ คันทิเย่กุนซือคนใหม่ โดย สี่ นัดในซีซั่นนี้ได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองทั้งหมดทำให้เจ้าตัวซึ่งยังเหลือสัญญาอีก สอง ปี อาจตัดสินใจย้ายทีมเพื่อโอกาสลุ้นติดทีมชาติอาร์เจนตินาเพื่อไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ปลายปีนี้ อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลอาจจะต้องแย่งกับยูเวนตุสยักษ์ใหญ่กันโชซีเรียอาที่เพิ่งคว้าอังเคลดิมาเรียนะครับเพื่อนร่วมชาติของปาเรเดสไปร่วมแบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญากับเปแอสเช และนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับ เราแฟนบอลก็ได้แต่ลุ้นแหละครับว่าทางเจอร์เก้นคล็อปและกลุ่มนายทุน เอฟ เอส จี จะแก้ไขปัญหาวิกฤตของเราตอนนี้อย่างไร เราก็ได้แต่รอรอรอนะครับว่าเขาจะแก้อย่างไร เราก็รอแค่เชียร์เชียร์เชียร์เหมือนเดิม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ